สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยก็จะมุ่งเน้นกับเรื่องของการหารายได้ การมองหาเรื่องของธุรกิจนะครับแล้วก็จะต้องมีการเดินทางมีการออกสังคม ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักๆในช่วงเดือนนี้ของคุณเลย ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็ยังคงอยู่ในสภาวะที่ดีนะครับยังมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องแค่มันอาจจะเข้ามาน้อยกว่าเดิมอาจจะเข้ามาช้ากว่าเดิมกว่าเดือนที่แล้วเท่านั้นเองเรื่องการงานนะครับก็เป็นเดือนที่มีความวุ่นวายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยจะวุ่นวายมากแบบหัวปั่นเลยแต่ว่าพอกลางเดือนไปแล้วมันก็จะเบาบางลงและในเรื่องของความรักก็เป็นเดือนที่คุณเองก็จะดูมีเสน่ห์นะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกให้หงุดหงิดใจบ้างในช่วงต้นเดือนและในเรื่องของโชคลาภนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเทศกาลแห่งงานบุญนะครับที่เหมาะกับการที่จะไปขวนขวายหาเรื่องของโชคลาภเรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์กันนะครับว่าในเดือนตุลาคม 2563 เนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเขาจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับเช่นเคยนะครับนี่คือการทำนายทายทักดวงชะตาแบบรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับไม่ใช่การทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์กันก่อนนะครับตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์เขาก็โคจรอยู่ในราศีกันนะครับในเรื่องของการเงินนั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่กับเรื่องของการหารายได้การทำธุรกิจการมองหาช่องทางของการหารายได้ช่องทางการทำธุรกิจโดยหลักเลยนะครับจะไปโฟกัสในเรื่องนั้นโดยหลักแล้วก็มันก็จะประกอบกับในที่ดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าของเรื่องการงานเนี่ยเขาโคจรมาทับลัคนาคุณมาอยู่ในเรื่องตัวตนของคุณก็ประกอบกันว่าคุณเนี่ยก็จะต้องมีงานเข้ามาให้ทำเยอะเลยนะครับมีงานเข้ามาแล้วคุณก็จะไปหาช่องทางเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้มองหาเรื่องช่องทางการทำธุรกิจหารายได้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ประกอบกันก็คือเนื่องจากดาวราหูเนี่ยเขาโคจรอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเวลาดาวราหูอยู่ช่องไหนก็จะวุ่นวายช่องนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณก็จะมีความวุ่นวายอยู่แล้วนะครับและดาวราหูเนี่ย เนื่องจากว่าเขาสามารถส่งกำลังถึงกับดาวอาทิตย์ได้นะครับตัวตนของคุณดาวอาทิตย์เพราะว่ามันตรีโกณถึงกันมันสามารถส่งกระแสถึงกันได้เวลาดาวคู่นี้มาเจอกันนะครับก็อาจจะทำให้มีอาการร้อนที่อยู่นะครับเหมือนกับว่าอยู่กับที่ไม่ค่อยได้อะจะต้องมีการเดินทางจะต้องมีการออกจากที่อยู่ไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ดาวศุกร์ที่มาทับตัวคุณเนี่ย ก็มาจากอีกความหมายหนึ่งก็มาจากเรื่องของสหัชชะนะครับสหัชชะหมายถึงการเดินทางหมายถึงการเจรจาการสื่อสารนั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยก็อาจจะต้องไป มีการเดินทางมากขึ้นมีการไปเจรจาไปติดต่อไปตกลงในเรื่องของการงานหรือเรื่องธุรกิจอยู่ตลอดนะครับซึ่งมันก็จะดูวุ่นวายหน่อยในช่วงต้นเดือนและในช่วงวันที่10ตุลาคมนะครับดาวพุธเขาก็จะเดินถอยหลังกลับมาอยู่ในราศีกันนะครับซึ่งดาวพุธเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภนะครับถอยกลับมาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรมีความมั่นคงได้ตำแหน่งอุดมีความสูงส่งนั่นหมายความว่าในเรื่องของการเงินของคุณที่คุณจะต้องร่วมทำนะครับมีการเจรจามีการไปติดต่อสื่อสารเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดรายได้ที่ดีในช่วงนั้นแต่ว่าก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพุธที่ถอยกลับมาเนี่ยเขาเดินถอยหลังนะครับมันเป็นการเดินแบบผิดปกติเพราะฉะนั้นการเงินยังคงมีเข้ามาแหละครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มากเหมือนเดิมมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าดาวการเงินก็ยังคงมีความเข้มแข็งดียังได้ตำแหน่งดีเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินยังคงมีเข้ามานะครับจุดหนึ่งที่จะต้องให้ระวังไว้นิดนึงก็คือเนื่องจากว่าพอดาวการเงินเดินเข้ามาในช่วงนี้นะครับแล้วอยู่ร่วมกับตัวคุณเนี่ยก็คือช่วงวันที่10ตุลาคมจนถึง17ตุลานะครับดาวพุธกับดาวอาทิตย์ยังอยู่ร่วมกันในเรื่องของการเงินแล้วก็ดาวราหูเนี่ยเขาก็สามารถส่งตรีโกณถึงนะครับส่งกระแสมาถึงได้ซึ่งดาวราหูกับดาวพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าดาวพุธเนี่ยเขาอยู่ในบ้านตัวเองมันก็อาจจะไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่นะครับก็จะต้องให้ระวังในเรื่องของถ้าเกิดคุณจะต้องมีการทำข้อตกลงมีการเซ็นสัญญาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ เงินเงินทองทองนะครับ หรือแม้แต่ในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเวลาดาว พุธเดินถอยหลังเนี่ยเวลาเรื่องของไหวพริบเรื่องของ สติปัญญาบางทีมันก็จะแบบ มี มึนๆนิดนึงมีอื้อๆนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาที่ดาวราหูส่งผลถึงกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันก็มักจะเป็นอะไรที่มองเห็นไม่ค่อยชัดเจนอาจจะมีการ ปิดบังการซ่อนเร้นอะไรประมาณนี้ครับไม่ค่อยชัดเจนเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังให้ละเอียดรอบคอบให้ดีเวลาถ้าจะต้องทำสัญญาอะไรในช่วงนั้นแต่เดี๋ยวพอหลังวันที่17นะครับดาวอาทิตย์ย้ายออก ตัวตนของคุณก็ไปอยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับก็อาจจะต้องมีการเดินทางมีการออกสังคมมีการติดต่อเจรจาพบปะเพื่อนฝูงมากขึ้นและพอหลังวันที่24ตุลาคมนะครับดาวศุกร์เนี่ยที่เขาเป็นเรื่องการงานเนี่ยนะครับก็ย้ายออกนะครับ ไปสู่ราศีกันเพราะฉะนั้นตัวตนของคุณเนี่ยก็ไม่มีดาวอะไรมาทรงอิทธิพลแล้วเพราะฉะนั้น ตัวตนของคุณที่ไปอยู่ในเรื่องของการไปอยู่กับเพื่อนฝูงการเดินทางการไปสังคมเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวซะมากกว่าเรื่องของการงานแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่ดาวศุกร์อยู่นะมันยังมีเรื่องของการงานมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับช่วงปลายเดือนอาจจะเป็นช่วงที่เป็นการรีแลกซ์การพบปะสังสรรค์ของคุณ มาดูเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์กันนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็คือดาวพุธนะครับเป็นเจ้าของเรื่องการเงินดาวพุธเขาก็ยังโคจรอยู่ในราศีตุลนะครับในช่วงต้นเดือนซึ่งอยู่ในเรื่องของสหัชชะก็คือการเจรจาสื่อสารการเดินทางกับเรื่องของเพื่อนฝูงกับเรื่องของคนหมู่มากเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเดินทางไปติดต่อไปเจรจาไปทำข้อตกลงไปทวงถามอยู่บ้างนะครับเพราะว่าดาวเขาเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่2นะครับก็อาจจะต้องมีการทวงถามมีการติดตามอยู่บ้าง แล้วก็พอหลังวันที่10นะครับดาวพุธเขาก็จะถอยหลังเข้ามาอยู่ในราศีกันมาอยู่ในบ้านตัวเอง ก็แน่นอนครับพอดาวการเงินเข้ามาอยู่ในบ้านตัวเองมันจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ การเงินก็จะ คงแข็งแรงยังคงมีเงินเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับดาวพุธเขาเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการเงินที่เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้มากเท่ากับเดือนที่แล้วไม่ได้เข้ามาไวเท่ากับเดือนที่แล้วนะครับ ก็ เป็นเพราะว่าดาวมันเดินถอยหลังนะครับแล้วก็ดาวการเงินมาร่วมกับคุณก็หมายความว่าคุณก็ยังคงมองหาช่องทางในเรื่องของการทำธุรกิจการเงินได้อย่างดีนะครับยังมีช่องทางในการหารายได้แล้วก็เหมือนกับที่ผมเตือนไปก่อนหน้านั้นก็คือในช่วง 10 ถึง 17 ตุลาคมนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับจะต้องพิจารณาให้ละเอียดนะครับและพอหลังวันที่ 17 ตุลานะครับดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินของคุณก็จะอยู่ตรงนี้จนถึง สิ้นเดือนเลยนะครับซึ่ง การเงินก็ยังคงมีเงินเข้ามานะครับแต่มันก็จะอาจจะดูอืดๆช้าๆหน่อยเพราะดาวมันเดินถอยหลังและในช่วงปลายเดือนนะครับก็เป็นช่วงที่ วันที่ 24 ตุลาคมนะครับดาวศุกร์เนี่ยเขาก็จะเดินหน้ามาอยู่ในราศีกันนะครับแล้วก็จะเดินแบบเดินเร็วนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์มาจากเรื่องของการงานและก็มาจากเรื่องของการเจรจาการติดต่อสังคมนะครับ นั่นหมายความว่าในเรื่องของงานของคุณที่มีการเจรจาไว้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดรายได้เข้ามาในแบบมีงานเข้ามาแบบเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องแยกนะครับการงานจะเข้ามาในแบบเร็วขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์เขาเดินเร็วแต่ว่าเรื่องของการเงินก็อาจจะยังดูอืดๆอยู่เพราะว่าดาวเขายังเดินถอยหลังอยู่นะครับถึงแม้จะมีความเข้มแข็งอยู่ในบ้านตัวเองตามสภาพนะครับแต่จะเป็นการงานที่เข้ามาในแบบลักษณะที่ดีนะครับไม่ได้วุ่นวายอะไรเพราะว่าเขาเป็นเรื่องของคู่ธาตุกันนะครับดาวศุกร์กับดาวพุธเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นมันจะช่วยส่งผลให้เกิด รายได้ที่ดีธุรกิจที่ดีขึ้นด้วย มาดูเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะครับดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานก็คือดาวศุกร์นะครับเจ้าของช่องเรื่องการงานในเดือนตุลาคมนี้นะครับในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์เขาก็โคจรอยู่ในราศีสิงห์นะครับมาทับลัคนาตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นเวลาที่มีดาวการงานมาทับลัคนาครับแน่นอนมันจะต้องมีงานเข้ามานะครับแล้วก็เป็นงานที่เข้ามาอย่างดูแบบสมบูรณ์ดีด้วยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาก็เป็นดาวศุภเคราะห์ด้วย ก็จะมีงานเข้ามานะครับแล้วก็ประกอบกับที่ในช่องการงานของคุณเองเนี่ยดาวราหูเขาก็โคจรเข้าอยู่ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับมันก็จะวุ่นวายในเรื่องของการงานและดาวราหูเนี่ยเขาก็จะ สามารถตรีโกณมาถึงตัวตนของคุณที่อยู่ในราศีกัน ซึ่งความวุ่นวายจะส่งผลให้มันเกิดความแปรปรวนกับคุณด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับว่าในเรื่องของงานในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาแล้วก็มันจะทำให้คุณดูแบบวุ่นวายแบบจะต้องแบบ มีการเปลี่ยนแปลงมีการปั่นป่วนพอสมควรเลยทีเดียวในช่วงต้นเดือนนะครับ แต่พอหลังวันที่ 17 ตุลาคมนะครับตัวตนของคุณก็ย้ายไป นะครับ เพราะฉะนั้นดาวราหูความวุ่นวายก็จะไม่ได้ส่งผลถึงตัวตนของคุณและความวุ่นวายมันก็อาจจะดูน้อยลงนะครับและพอ วันที่ 24 ตุลาคมนะครับก่อนหน้านั้นดาวพุธเขาย้ายมาก่อนนะครับแล้วก็วันที่ 24 ตุลาคมเนี่ยดาวศุกร์นะครับดาวการงานของคุณก็ย้ายเข้าสู่ราศีกันในเรื่องของการเงิน ก็หมายความว่าในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้นะครับงานส่งเสริมให้เกิดเรื่องของรายได้ที่มีเข้ามาดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยคุณก็จะต้องมีการทำอะไรร่วมกับเพื่อนฝูงนะครับมีการร่วมกับคนหมู่มากมีต้องเดินทางต้องเจรจาซึ่งก่อให้เกิดเรื่องของรายได้ที่เพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าดาวคู่นี้เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันและมันก็จะส่งเสริมนะครับให้เกิดผลดีในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานและการเจรจาด้วยนะครับ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์กันนะครับดาวที่เป็นเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวราหูนะครับซึ่ง ในเดือนนี้นะครับหรือจริงๆต่อไปอีกประมาณปีครึ่งเนี่ยดาวราหูเขาก็ยังโคจรอยู่ในราศีพฤษภนะครับซึ่งหมายความว่าในช่วงปีครึ่งต่อจากนี้นะครับในเรื่องความรักของคุณเนี่ยโดยแกนหลักเนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือในเรื่องของความรักนะครับมาอยู่ในเรื่องของการงานก็อาจจะหมายความว่าคุณก็จะรักงานมากขึ้นคุณก็จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากขึ้นด้วยหรือ ก็อาจจะมีการร่วมนะครับของคู่ครองหรือเพศตรงข้ามจะมีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานกับคุณคนรักจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับคุณนะครับหรือคุณจะมีโอกาสได้เจอคู่ที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือที่ได้ทำงานด้วยกันนะครับนี่ก็คือลักษณะหลักๆที่จะเกิดขึ้นในปีครึ่งนี้นะครับแต่ส่วนรายละเอียดที่แตกต่างออกไปก็แล้วแต่ในแต่ละเดือนที่มีดาวมาสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่คุณเนี่ยดูมีเสน่ห์นะครับมีออร่ามากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเดือนที่ดาวศุกร์เนี่ยเขามาทับลัคนาของคุณนะครับคือถ้ามองในแง่ความหมายของดวงดาวเนี่ยดาวศุกร์เขาหมายถึงเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความรักก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวความรักมาทับลัคนาเนี่ยมันจะดูมีออร่ามันดูมีเสน่ห์ อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะนะครับเนื่องจากว่าในดวงของคุณเนี่ยมันพร้อมที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่มาร่วมงานกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นในเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็อาจจะแบบค่อนข้างชัดเจนนะครับคุณจะดูโดดเด่นในที่ทำงานดูมีเสน่ห์ในที่ทำงานมากนะครับ แต่ในเรื่องของทางด้านของอารมณ์นะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการหงุดหงิดอยู่บ้างเพราะว่าดาวความรักของคุณนะครับมันส่งผล กับดาวอาทิตย์นะครับคือราหูกับอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันหงุดหงิดง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับจะมีเรื่องจุกจิกใจให้หงุดหงิดนะครับแล้วก็อาจจะยิ่งชัดเจนขึ้นหน่อยในช่วงวันที่ 10 ตุลาคมจนถึง 17 ตุลาคมนะครับเพราะว่าดาวพุธเขาถอยหลังมานะครับมาอยู่ร่วมกับตัวตนของคุณและดาวพุธกับดาวราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันอยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะ มีการปะทะคารมมีการปะทะฝีปากกันอยู่บ้างนะครับซึ่งก็เป็นช่วงสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวพอดาวอาทิตย์ตัวตนของคุณย้ายออกเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงเขาจะเป็นคู่ศัตรูกันแต่ว่ามันไม่ได้กระทบกับตัวของคุณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักก็ในช่วงต้นเดือนนะครับก็จะมีความหงุดหงิดมีเรื่องของการปะทะคารมกันอยู่บ้างนะครับและพอหลังวันที่ 17 นะครับความหงุดหงิดต่างๆอะไรลักษณะแบบนั้นก็จะหายไปนะครับเพราะมันจะไม่ได้กระทบกับตัวของคุณและความรักของคุณก็ยังโฟกัสในเรื่องของการงานโฟกัสนะครับมีเพื่อนร่วมงานมาปฏิสัมพันธ์มาถูกใจนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้นะครับคุณก็จะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆนะครับและก็แน่นอนครับจะต้องมีเพศตรงข้ามมาปฏิสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันหรือว่ามีเพศตรงข้ามจะมาร่วมงานกับคุณ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เจอกับคู่นะครับซึ่งก็จะเป็นคนที่ทำมาหากินขยันทำมาหากินดีนะครับแล้วก็จะได้ร่วมงานกันด้วย มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับเรื่องของโชคลาภในดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพุธเขาก็โคจรอยู่ในราศีตุลในเรื่องของภพสหัชชะมันหมายถึง ร่วมกับคนหมู่มากร่วมกับเพื่อนฝูงจะต้องมีการเดินทางจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีการเจรจามีการขวนขวายพอสมควรแล้วก็ดาวโชคลาภของคุณนะครับ เล็งขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นเรื่องของสุภะสุภะหมายถึง เรื่องของทางบุญก็ได้นะครับ แล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ร่วมด้วยนะครับและอีกความหมายหนึ่งของดาวอังคารก็เป็นเรื่องของพันธุ ในช่วงต้นเดือนนะครับคุณเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ร่วมกับเพื่อนฝูงได้ร่วมกับครอบครัวในการเดินทางไปร่วมบุญนะครับซึ่งผมมองว่าเพราะว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลของงานบุญงานกฐินส่วนใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการเดินทางอาจจะมีการไปทำเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญนะครับจะต้องมีการร่วมกับครอบครัวร่วมกับเพื่อนฝูง ซึ่งมันจะต้องขวนขวายหน่อยเพราะว่าดาวพุธเขาก็เดินถอยหลังนะครับส่วนดาวอังคารกับดาวมฤตยูเขาก็ต้องเดินถอยหลังนะครับมันก็เลยจะต้องมีการขวนขวาย มากขึ้นแล้วก็ อาจจะเตือนไว้นิดนึงก็อย่า คาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าดาวมันเดินถอยหลังทั้งดาวโชคลาภเองและก็ดาวในเรื่องที่มันมาปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับดาวอังคารกับดาวมฤตยูก็อาจจะ ไม่ได้เป็นโชคลาภที่มันใหญ่โตอะไรมากนะครับหรือไม่ได้มาแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง อย่าคาดหวังหรือว่าอย่าไป หักโหมไปทุ่มเทอะไรเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอหลังวันที่10ตุลาคมนะครับดาวพุธนะครับดาวโชคลาภก็จะย้ายมาอยู่ในเรื่องของการเงินนั่นหมายความว่าโชคลาภก็จะเข้ามาในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้มากกว่านะครับแล้วก็มาร่วมกับตัวตนของคุณก็เลยจะมองว่าไปเป็นในเรื่องของธุรกิจที่คุณมุ่งเน้นมากกว่า แล้วก็พอดาวอาทิตย์เขาย้ายออกวันที่17นะครับในเรื่องของโชคลาภของคุณก็ยังคงมีอยู่นะครับคงยังอยู่เพราะว่าในช่องนี้นะครับดาวพุธที่มาอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านตัวเองมันได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งอุดนะครับตำแหน่งเขาดีนะครับแค่ดาวเขาเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นมันยังคงมีเรื่องของโชคลาภอยู่เป็นเนืองๆนะครับแต่แค่มันอาจจะไม่ได้มารุนแรงไม่ได้มารวดเร็วอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ยังคงมีโชคลาภมาให้คุณอยู่ได้เรื่อยๆและสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นเทศกาลของงานบุญนะครับจะต้องมีการไปร่วมทำบุญคุณก็อาจจะลองคำนวณเอาดูนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่ที่ไปทำบุญก็เสี่ยงโชคหรือว่าอาจจะเอาจากตัวเลขยอดทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยมาประกอบกันอันนี้ก็ไปคำนวณเอาเองนะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องแบบนั้นในช่วงต้นเดือนนะครับส่วนถ้าช่วงหลังวันที่10ไปนะครับก็จะมาเน้นเป็นเรื่องของธุรกิจเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นลองคำนวณกันดู เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยววันที่9ตุลาคมเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยเขาจะเดินถอยหลังและก็ย้ายไปอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นภพมรณะนะครับในดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวอังคารเนี่ยเป็นเรื่องของสุภะนะครับสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ที่บ้านนะครับแล้วก็ดาวอังคารเป็นเรื่องของพันธุพันธุก็หมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ลักษณะแบบนี้นะครับส่วนสุภะก็หมายถึงเรื่องของความเจริญเรื่องชื่อเสียงก็ได้นะครับแต่ผมมองเป็นเรื่องของพ่อแม่แล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะครับ พอดาวอังคารถอยไปอยู่ในเรื่องของมรณะมรณะหมายถึงการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บหรือไกลนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ของพ่อแม่นะครับอาจจะต้องคอยดูแล อย่างใกล้ชิดหน่อยหนึ่งในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอะไรที่มันเกิดขึ้นได้นะครับถ้าวิธีแก้เคล็ดแบบโหราศาสตร์นะครับเนื่องจากว่าคำว่ามรณะมันหมายถึงความว่าไกลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะถือโอกาสนะครับ ชวนกันไปทำบุญในที่ไกลๆบ้างคำว่ามรณะจะได้มีความหมายของคำว่าไกลไม่ได้มีความหมายของเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมารบกวนนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเกร็ดแบบทางโหราศาสตร์นะครับลองนำไปใช้ดูครับผม และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ แบบสไตล์ของ Ooh Chatuchak นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ